เดี๋ยวพี่มิตตี้ต้องเจ็บทำแบบนี้หน้าตาใครของผู้เดียวคนเดียวอยู่นี่เดี๋ยวพี่ตี้ต้องกับตัวพอเจอหน้าตามันยังนุดมูยา อันนี้กูเส อันนี้นี่
คุณแม่ ทนเสียงรำคาญไม่ไหว
อันนี้อะไรไง
สังเกตท่าทางแพร
ทำไมทำกันแบบนี้ เย้
สนคุณแม่พูดแต่แพรวากลับ
เดี๋ยวพี่มิตตี้พูดถึงฟรุตตี้
สนใจฟัง
ชุดมิตรภาพไม่รู้จบ
ตัว คุณพ่อ
กับฟรุตตี้หัวตานาทำแบบนี้มันเป็นกินว่าพื้นดวงได้ตีต้องมุยอ่ะเออนี่แพรวาไม่กินผักเออเออเออแพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินกับทอดเออเออไม่ออกงานเออก็จะไกลวางผสมวิธีต้องเก้าวิธีต้องสูงวิทยายิงธนาภาทำไมจะไกลวานี่
พูด คุณแม่พูด แต่แพรวาก็ไม่สนใจ ฟัง กลับร้องไห้และตะโกนเสียงดัง
เออออเรนกี้การ์ตูนเออส้มโกรธเออทำแบบนี้เหมือนพี่บิงเบียดเดี๋ยวพี่นี่เออออเรนกี้การ์ตูนไออีเฮียหน้าตาวันยาวันวันเป็นวิน มินไอเฮียเออนาดาเดี๋ยวที่ทะเลสิบอีกที่ยี่สองหน้าตาแก้ม ไออีเฮียเลขที่ยี่สองเออนาดาเลขที่สิบ ปุจจาไม่สุดเท่านี้ เดี๋ยวโยโย่ธนาภาทะเลสิบหกยี่สองเป็นแก้มกับสิราชยา ว่าอะไรหน้าตาแบบหน้าธนาภาเดี๋ยวเป็นนี่ตะวันสารเดี๋ยวเป็นข้าวโพด เอิร์ดนี่แพ้ว่าไม่กินผักเอิร์ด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 แพ้ไม่กินผักแพ้ไม่กินนม แพ้จะกินไก่ทอดเอิร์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 ดไม่ออกนะเอิร์ดก็ต่างกันเป็นบาโมตบ
ร้องไห้และตะ